สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำผลิตภัณฑ์นิดนึงเนาะนะคะ ตัวนี้เป็นมาร์คข้าวสาเกนะคะ เป็น sleeping mask มาร์คแล้วก็นอนเลยตื่นมาหน้านุ่มขาวกระจ่างใสนะคะ นี้เดี๋ยวให้ดูกระปุกนะคะ นี่ที่กระปุกจะเขียนว่า Nature White Sake Rice and Mineral Water นะคะ Booster Mask นะคะ Nature Extract นะคะ ตัวนี้เป็นกระปุกเล็กนะคะ ตัวนี้กระปุกเล็ก 10 ml เนาะ กระปุกใหญ่นะคะ 30 ml นะคะ กระปุกเล็กใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แต่ก็คือขึ้นอยู่กับคุณปริมาณการใช้ของแต่ละคนนะคะ ว่าใช้บ่อยแค่ไหน ตัวนี้แม่ค้าใช้เองจริงนะคะ เนี่ยเวลากดอะเนื้อครีมมันจะขึ้นมาตรงกลาง คือแบบมันดีตรงที่ว่ามือเราอะไม่ไปปนเปื้อนครีม ไม่ไปปนเปื้อนกับเนื้อมาร์กใช่ไหมคะ เราก็จะได้ความแบบคงความสดใหม่นะคะ ของตัวเนื้อครีมนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าใช้เองจริงนะ เนี่ยนะคะ ใช้แล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็หน้าดีขึ้นขาวกระจ่างใสขึ้นลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีนะคะ เพราะตอนแรกที่ยังไม่เป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือสั่งมาลองใช้ดูก่อนนะคะ พอใช้เห็นผลนะก็เลยสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะตัวนี้จะเป็นที่ใช้อยู่นะคะ พอกดแล้วมันจะมีเนื้อครีมออกมาตรงกลางอย่างเงี้ย กดนิดนึงเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย <laughs> ไม่กดเยอะนะ ยังไม่ถึงเวลามาร์กเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ขนาดปริมาณนะคะ 10 ml นะ ราคา 390 บาทนะคะ เหมาะกับคนที่อยากลองดูก่อนว่า เอ๊ะ มันดีจริงไหมนะคะ หรือว่าคนที่งบน้อยนะคะ ตัวนี้ 10 ml 390 บาทนะคะ ค่าจัดส่งEMS นะคะ 40 บาททั่วประเทศนะคะ ส่วนกระปุกใหญ่ 30 ml นี่ใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ราคา 980 บาทนะคะ ส่งฟรี EMS ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Fan page Soda Beauty Story นะคะ มีสินค้าพร้อมส่งทั้ง 2 ขนาดนะคะ แล้วก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ ทั้งแบบสต็อกและไม่สต็อก ใครที่อยากมีรายได้เสริมนะคะ ทักกันเข้ามาเลย หรือใครอยากซื้อไปลองใช้ดูก่อนนะคะ ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ